ต้องขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับจะพาท่านมารับชมการสอนสร้างศาลเทพารักษ์กันแบบ ง่ายๆเลยนะครับวันนี้ ให้วางนะครับบล็อกอควอตนะครับทั้งหมด9คูณ11นะครับ9คูณ11นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ9คูณ11นะครับ9คูณ11นะครับโอเค ต่อมานะครับวางบันไดนะครับทับตรงนี้ไป นะครับ วางทับลงไปเลยครับ นะครับวางบันไดทับลงไปจากนั้นนะครับ วางบล็อกแทรกขึ้นมานะครับใช้ความเดิม ระดับสายตาเห็น2บล็อกนะครับ ดีครับระดับสายตาเห็น2บล็อกเหมือนเดิม นะครับแบบนี้ นะครับวางให้รอบเลย จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นวางบันไดกลับหัว นะครับบันไดกลับหัวแบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นวางบล็อกนะครับทับบันไดลงไป นะครับคือจะเป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับแบบนี้ นะครับวางทับลงไปเลยนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ต่อมา ปูพื้นนะครับ ปูพื้นเลยครับ นะครับปูพื้นด้วยอะควอต เดิมๆเลยนะครับ ต่อมาวางนะครับ รั้วหินกำแพงหินนะครับแบบนี้ ตามมุมนะครับ4มุมเลยครับ3บล็อกนะฮะความสูง1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3นะครับ เดี๋ยวผมให้สัก4บล็อกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะดูเล็กไป นะครับ สักประมาณ 4-5 บล็อกนะครับกำลังดีนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ท่านผู้ชมวางนะครับ ในลักษณะของ นะครับ บล็อกแบบนี้นะครับแต่เว้นช่องไป1ช่อง นะครับความสูง4บล็อกนะครับ จะใช้5บล็อกก็ได้นะครับ นะครับ นี่วางตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เนี่ยวางให้รอบเลยฮะ นี่ด้านนี้ก็วางนะครับ ที่ผมจะขึ้นข้างบนนะครับจะได้เห็นว่าวางตรงไหนบ้าง นี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้4บล็อกนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผังนะครับ ต่อมาวางนะครับเป็นลักษณะของกำแพงแบบนี้ นะครับ เป็นลักษณะของกำแพงแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการวางปิดนะครับตรงนี้ปิดไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลย จะทำเป็นลักษณะของเหมือนเป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นเสาประดับนะครับจะเป็นนี้จะเป็นแบบ เสาประดับไปนะครับ ให้เกิดความมีมิตินะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับตรงนี้ก็กำแพงก็ปิดไปเลย นะครับ นะครับก็จะเป็นเสาประดับนะครับ นะครับเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยด้านที่เราจะเป็นทางเข้าคือด้านที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ทางยาวนะครับ เป็นทางยาวนะครับทางเข้านะครับ จากนั้นนะครับเจาะช่องนะครับตรงนี้ เจาะช่องเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยทุบให้หมดเลยนะครับ ทุบทั้งช่องนี้เลยครับแล้วก็ใส่เป็นนี่ครับ เป็นบล็อกไม้แบบนี้ แล้วก็ปิดอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บ เป็นประตูแบบนี้นะครับ
Wow!
นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทำลักษณะของราวบันไดกัน ลากขึ้นมานะครับลากขึ้นมาครับให้ตรงกับเสานะฮะ แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นนะครับเป็นชั้นมานะครับ นะครับค่อยๆลดหลั่นกันมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นวางบันไดครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับต่อมา เจาะช่องตรงนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วางบล็อกเข้าไป นะครับ เจาะช่องแล้วก็วางบล็อก บล็อกก็จะเชื่อมกันลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาครับให้วางนะครับลักษณะของ นะครับไม้แบบนี้นะครับ วางแล้วก็ลากเลยครับ จะเป็นส่วนของหลังคา มาอีกด้านนึงครับ ปึ๊บ นะครับต่อมา วางนะครับเป็นบันไดหินแบบนี้ จะเป็นบันไดอิฐหินนะครับ วางนะครับ ยื่นออกมาเลย วางยื่นออกมานะครับ ต่อมาครับ วางนะครับแบบนี้ครับบันไดกลับหัวปึ๊บ บันไดกลับหัวแล้วก็ปึ๊บ นะครับต่อมาวางเป็นบล็อกนะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันนะเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็วางบันได นะครับ ขออภัยด้วยวางเป็นบล็อกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็บันไดครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาวางเป็นบันไดกลับหัว แบบนี้นะครับ ต่อมาวางบันได จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาวางบล็อก2ครั้งนะฮะ นะครับ มาดูด้านนี้ครับโอเค บันไดกลับหัว แล้วก็วางนะครับบันได ต่อมาวางบล็อก2บล็อกครับ แล้วก็บันไดหันแบบนี้ครับ ปึ๊บ วางบันไดกลับหัว วางบันได แล้วก็บล็อก2บล็อกครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ วางบันไดกลับหัวตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ หน้าหลังครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากครับ ลากมา นะครับ ลากมาเลยครับ นะครับทีนี้ก็ทำการนะครับ วางนะครับในส่วนของสแลบนะครับที่เป็นสแลบแบบเดียวกันกับแบบนี้ นะครับนั่นก็คืออันนี้นี่เองนะครับ วางลักษณะของตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เลย นะครับวางลักษณะแบบนี้ เชื่อมกัน จากนั้นนะครับเราจะวางในส่วนของหลังคาวางอย่างไรวางตามแนวครับ แนวนี้เป็นยังไงก็ลากมา ให้เท่ากัน นะครับวางตามแนวนี้เลยครับ วางไปตามแนวนะครับ นะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับหลังคา ต่อมานะครับให้วางนะครับเป็นบล็อกสีเข้มแบบนี้แหละ วางลากมาเลยครับ นี่ทำเป็นลักษณะของหน้าจั่วตรงนี้นะครับ นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็ได้ นะครับ นี่ได้หมดนะฮะ นี่สีนี้ก็ได้นะครับ งั้นนี่ผมเปลี่ยนสีดีกว่า นะครับเพราะว่าสีมันจะไปกลืนกับประตูนะฮะ นะครับ ทีนี้ก็ดัดแปลงเปลี่ยนสีได้นี่ปึ๊บ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำการนะครับวางในส่วนของ ประตูเลยนะครับ ประตูแบบไหนก็ได้นะครับวางไป นะครับในส่วนต่อมานะครับเราจะวางนะครับ นี่นะครับ ทำเป็นช่องๆแบบนี้ใช่ไหมนะครับเราก็จะวางรั้ว นะครับอะไรก็ได้ นี่นะครับ ทำเป็นช่องหน้าต่างนะครับ หรือจะเป็นกระจกก็ได้ นะครับระบายอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาด้านในใช่ไหมนะครับ เราก็จะทำฐานขึ้นมาก่อนนะครับนี่ ฐานแล้วก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ หรือนะครับจะทำเป็นรายละเอียดแบบนี้ก็ได้ นี่นะครับไปทำแบบนี้ก็ได้ นะครับได้หมดนะฮะ นี่จะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ฐานนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่การตกแต่งนะครับ ต่อไปผมก็จะนะครับ ตกแต่งภายใน นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นอคอสสีขาวปิดไปเลย นะครับ เนี่ยปิดไปเลยก็ได้ นะครับ นะครับในส่วนตรงนี้นะฮะ หรือใครจะเว้นไว้ใส่โคมไฟก็ได้นะ นะครับ ทีนี้เราจะทำเป็นฐานแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็จะ ปึ๊บ นะครับ นำนะครับ นี่เลยครับ แท่นนี้ครับแท่นวางชุดเกราะนะฮะ แล้วก็เป็นพวกชุดเกราะนะครับสีทองก็ได้สีอะไรก็ได้ นะครับวางเลยครับ นี่นะครับ นี่ นะครับแล้วก็วางดีๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็วางถูกนี่ นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนฐานเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับ แล้วแต่เรานะฮะ เห็นไหมนะครับได้หลายแบบนะครับในส่วนของฐานนะครับ นี่เราจะสร้างเพิ่มก็ได้ นะครับ ผมก็จะประดับหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือน แท่นบูชานะครับ เป็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหนังสือก็ได้นะครับนี่แท่นวางหนังสือ นะครับประดับก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ นะครับ ทีนี้ผมก็จะ วางเป็นกระถางนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ นะครับ ต่อมาใช้เป็นอะไรดี นี่เลยครับ นะครับนี่การตกแต่งนะครับ ต่อมาผมจะใช้เป็นนะครับ โคมไฟทะเล มาไว้ด้านบนครับ จากนั้นผมก็ทำการนะครับวางนี่เลยครับปิดไป นะครับเป็นการตกแต่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ หรือใครจะนะครับปูเป็นพรมก็ได้ นะครับ นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของด้านนอกใช่ไหมครับ นี่ครับผมก็จะตกแต่งด้วยนะครับโคมไฟเล็กแบบนี้ นี่นะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างไสวยยามค่ำคืน ตรงนี้ด้วยครับ นะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นลักษณะของนะครับเป็นคันถวยรับน้ำหนักก็ได้นะครับ นี่ ยื่นออกมานะครับ นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับทีนี้ก็ตกแต่งฐานตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยจะตกแต่งแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือใช้เป็นกรอบรูปนะครับวางล้อมไป ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเป็นการตกแต่งนะครับ นะครับผมก็จะเว้นสักช่องหนึ่งแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรายื่นมาอีกสักบล็อก2บล็อกดีกว่าไหม นะครับจะได้เห็นวิวทิวทัศน์นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับใครจะตกแต่งอย่างไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น บล็อกนะครับเป็นบล็อกใบไม้ นะครับ ก็จะลองแบบเหมือนว่าจัดสวนนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับผมจะเว้นช่องสัก3ช่องนะครับ นะครับผมก็ทำประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ขั้นตอนต่อมาผมก็ทำการนะครับ ปลูกดอกไม้นะครับ อันนี้ผมก็จะปลูกดอกไม้นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะวางบล็อกหญ้าเลยกัน นะครับ นี่ครับ ตกแต่งนะครับ ก่อนที่เราจะได้ปรับเป็นมดงามที่ผู้ชมรับชมความ สวยสดงดงามอลังการสุดๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ วางเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่เหมือนโอ่งใช่ไหม นะครับ นะครับเราใช้หม้อปรุงยามาครับแล้วก็ถังน้ำ นะครับเก็บน้ำนะครับประมาณนี้นะครับ ว้าวนะครับสวยสดงดงามอลังการสุดไปเลยนะครับนี่ก็คือ ศาลเทพารักษ์นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพารับชมด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศ ภายในนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ มีอะไรต้องตกแต่งเพิ่มเติมไหม นะครับ นี่ก็น่าจะพอดีแล้วนะครับ หรือติดเป็นรูปก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับแต่เจาะช่องนะครับทำเป็นซุ้มตรงนี้ก็ได้ นะครับตรงกลางเนี่ย นะครับจะทำยังไงก็ได้นะครับตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วย นะครับถ้าอยากให้สอนสร้างอะไรนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดู นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม